ครสคอนเทนต์วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการถ่ายทำคอนเทนต์ของอาเจียนที่มีทั้งหมด 3 กล้อง กล้องที่ 1 ก็คือที่ถ่ายอยู่ กล้องที่ 2 ก็คือที่แขวนขาตั้งสูงอยู่ และกล้องที่ 3 ก็คือกล้องอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกตรงชั้นครัว เดี๋ยวพาไปดูจะได้เห็นภาพ การทำตัวอย่างให้ดูได้เห็นภาพ ไม่งั้นมันไม่เห็นภาพมันจะไม่ get นะครับ นี่คือกล้องที่ 3 นี่ กล้อง 3 พร้อมขาตั้งเห็นไหมครับ ว่าต้องมีขาตั้ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคอนเทนต์กัน เราก็ได้กล้อง 1 ที่ถ่ายอยู่ 2 แล้วก็ 3 พร้อมขาตั้ง โอเค วันนี้อาเจียนได้ผลิตภัณฑ์เป็น Affiliate เข้ามา ซึ่งการถ่ายนี้แหละจะนำเพื่อนๆไปสู่การติดตะกร้าได้ทุกแพลตฟอร์ม YouTube Facebook Fanpage Story และหรือ IG ด้วย หรือแม้แต่ X ด้วยเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ตรงนี้แหละครับ ไปดูกันก็นำขากล้องพร้อมกับมือถือ 2 ตัว เพื่อนๆอย่าเพิ่งซีเรียสเรื่องมีของไม่มีของนะเว้ย ดูไปก่อนว่ามันทำแบบนี้ ตัวแรก ปึ๊บ มันก็ได้กล้องตัวที่ 1 รับมุมกล้อง กล้องตัวที่ 2 เจกเราปึ๊บ นี่ชีวภาพ ผงชีวภาพดับกลิ่น ประโยชน์ของผงดับกลิ่นสามารถสลายขยะในน้ำเสียให้หายเน่าเหม็นดับกลิ่นห้องน้ำครัว ท้องร่องกองขยะแก้ส้วมเต็ม ย่อยขยะให้เป็นสารละลายน้ำกลิ่นเหม็นทั่วไปใช้ผง1ก้อนถึงช้อนโหทั่วไป1ช้อนเองเหรอใส่น้ำ1ลิตรส้วมเต็มใช้ผง1ถึงครึ่งซองลงในโถส้วมราดน้ำเล็กน้อยควรทำประจำเดือนละ2ครั้ง แม่เจ้าแสดงว่า1ถุงเนี่ยครับถุงนี่ใช้ครึ่งถุงโอ้ชุมชนชาวอโศกด้วยนี่ ตัดไปเลยโบ๊ะโปดโบ๊ะ record ต้องที่3โบ๊ะ เราก็เริ่มต้นครับไป อ้าวถือผงมา นี่ครับนี่รับกล้อง เทลงไปเพื่อนๆครึ่งซอง โบ๊ะ เห็นอยู่นะ บึ๊บครึ่งซองนะครับ เต็มโถครับเพื่อนๆเห็นไหมบึ้งเลยเห็นไหมดูดหูมันดูดซึม หลังจากนั้นเรา ปล่อยให้มันทำงาน โดยตัก น้ำราด โบ๊ะเข้าไป ตอนนี้ผมไม่สามารถถ่ายทอดกลิ่นให้คุณได้นะครับ กลิ่นมันก็ทะลักทะเลขึ้นมาแล้ว ทุกวันนี้เนี่ยตรงท่อบ่อฝาช่อเนี่ยโอเคไหมครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ที่ ช่องทางที่ให้ไว้โอเคไหมครับ ใต้คอมเมนต์ แล้วเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการ ถ่ายทำและหรือ Affiliate สินค้าในหน้าแล้วไปแปะลิงก์ในตะกร้า เราก็ กดสินค้าในตะกร้านะครับเพื่อนๆปิดโบ๊ะ โบ๊ะ